สวัสดีค่ะ เช้านี้จะมาแกงผักหวานนี่นะคะ ผักหวาน ผักหวานป่า อันนี้แกงใส่ปลาย่างนะคะ นี่จะขลุกพริก แล้วก็มีรสดีกะปิ แล้วก็ใส่ปลาร้าแค่นี้นะคะทำง่ายๆนี่ค่ะ พริกก็มีพริกตะไคร้หอมกระเทียมแค่นี้นะคะ ที่เราจะแกง เดี๋ยวมาโขลกพริกแกง วันนี้แกงเป็นกะละมังเลย ปลาร้าใส่ปลาร้าเพราะเราแกงเยอะ ใส่เยอะหน่อยถ้าใส่น้อยมันก็จะไม่เข้มข้นนะใส่ผงอร่อยหน่อยแล้วก็ใส่ปลาย่างเลยค่ะนี่นะคะ ผักหวานพอน้ำมันเดือดแล้วเราก็จะใส่อันนี้ไปเลยนะคะ ใส่ผักหวานไปเลยนี่นะ นี่นะน้องคุณมาช่วยย่าทำกับข้าวเหรอครับ นี่เอาคนเดี๋ยวคราวนี้ก็รอผักหวานให้มันสุกเนาะโอ้โห เป็นหม้อเลย นี่กินทั้งวัน
น้าอุ้ม
เดี๋ยวสิลูก เดี๋ยว
น้าอุ้ม
ไหนดูซิไหนดูซิลูก
น้า
นี่นะคะ นี่
น้าอุ้มดูน้าอุ้มดูแล้วน้าอุ้มดู
อันนี้เราจะให้มันสุกก่อนนะ ค่ะ นี่ก็จะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ปิดแก๊สได้ เราปรุงรสเมื่อกี้แล้วนะคะ แกงเป็นหม้อเลยวันนี้ แกงแบบง่ายๆนะคะ แกงผักหวานใส่ปลาย่าง นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ค่ะ นี่นะคะ แกงผักหวานใส่ปลาย่าง นี่ค่ะ